เรียกไปไหมอ่ะ
เรียกไปไหม
รอแป๊บนึงนะครับ84คน
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เลือกมาสำโรงเป็นที่แรกแล้วก็ปราศรัยครั้งแรกที่อุบลราชธานีวันนี้มีเป้าหมายแล้วก็กลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
ครับ อันแรกเลยก็คงมาขอบคุณพี่น้องประชาชนตั้งแต่ยังเป็นอดีตพรรคก้าวไกลอุบลเนี่ยไม่ทั้ง11เขตก้าวไกลไม่ได้สสเขตเลยแต่ว่าในคะแนนบัญชีรายชื่อเนี่ย เขต1กับเขต4เนี่ยก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำนะครับหลายหลายหมื่นคะแนนถ้าเขต4ก็คือสำโรงแล้วก็วารินชำราบผมว่าเราเริ่มต้น แคมเปญก็อยากจะให้คึกคักสักหน่อยก็เลยเลือกพื้นที่สำโรงวารินชำราบที่เป็นเขต4ที่ได้คะแนนทั้งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อเยอะก็ถือโอกาสมาขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เคยให้ความไว้วางใจว่าปีที่แล้วว่าถึงแม้ว่า ยุบพรรคไปแล้วตัดสิทธิ์ไปแล้วแต่ว่าเราก็กลับมาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงได้อะไรประมาณนี้
พื้นที่อุบลราชธานีแตกต่างจากพื้นที่อุดรธานีหรือว่าพื้นที่อื่นที่เคยไปหาเสียงมายังไงบ้างครับ
โอ้แต่ละพื้นที่แตกต่างกันเยอะนะครับอย่างในพื้นที่นี้เนี่ยก็อันที่1จังหวัดใหญ่นะครับอันดับ3ของประเทศไทยในเรื่องของประชากร 1.8 ล้านคน 1.9 ล้านคนแล้วประมาณ พื้นที่ก็ใหญ่นะครับอันดับ5ของประเทศเพราะฉะนั้นคนที่เคยเป็นอดีตแคนดิเดตนายกหรือว่านักการเมืองระดับประเทศเนี่ยมันก็ต้องรู้แหละว่าโอเคกรุงเทพโคราชแล้วก็มาอุบลแล้วก็ไปเชียงใหม่แล้วก็ของขอนแก่น5จังหวัดแรกเพราะฉะนั้นอุบลเนี่ยถ้ามันมีโอกาสในการสู้ศึกเลือกตั้งเนี่ยยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของคู่แข่งก็มี ขั้วที่เป็นขั้วการเมืองใหญ่อยู่แล้วก็เป็นการขีดเส้นให้ประชาชนได้มีตัวเลือกมากขึ้นว่านอกจากจะขั้วใหญ่ที่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันเนี่ยก็อาจจะลองให้โอกาสขั้วใหม่แล้วก็พยายามอยากจะ เบิกทางในการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยการที่ดูพื้นที่ให้มันมีความการเจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดเราไม่ลงมันก็หยุดความต่อเนื่องนั้นลงจากที่เล่าให้ฟังว่าแสนกลายเป็น100,000กลายเป็น180,000แล้วเป็นเขตแล้วบัญชีรายชื่อได้320,000ก็เลยอยากจะลองลงพื้นที่เพื่อที่จะให้โอกาสรองนายกอบจเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้ว
กลยุทธ์การหาเสียงในสนามอุบลราชธานีอะค่ะที่หลายคนก็มองว่าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นรอง
ครับก็ผมคิดว่ายังมีเวลานะครับก็จะมีแกนนำลงมาช่วยหาเสียงอยู่เรื่อยๆผมอาจจะมาเป็นคนที่2มั้งน่าจะหัวหน้ามาเป็นคนแรกตอนจับเบอร์นะครับแล้วก็เป็นผมแล้วเดี๋ยวก็มีคุณธนาธรแล้วก็คุณไอซ์ไล่ลงเรื่อยๆก็คงจะทำการเมืองแบบแม่นยำเพราะว่าทรัพยากรเราก็ไม่เยอะลงมานี่ก็บนเครื่องบินก็บอกว่าป้ายน้อยอะไรทั้งหลายเพราะว่าเราทรัพยากรแบบไม่ใช่เป็นทรัพยากรบ้านใหญ่แล้วก็ อยากจะทำการอบจแบบโปร่งใสจะทำแบบโปร่งใสได้ก็ต้องหาเสียงแบบว่าไม่ต้องใช้ทุนเยอะก็คงจะทำงานกันแบบละเอียดและแม่นยำแล้วก็25อำเภอก็จะไล่ไปเรื่อยๆอย่างอำเภอนี้นี่ก็เข้าใจว่า9ตำบลเมื่อกี้คุยกันก็ลงไปปูพรมทุกพื้นที่
คุณทักษิณจะลงมาวันที่11